เร็วๆนะโอ้ย
<laughs>
ยัง
เปียกยันได้
เปียกจะล้างหัวให้ เสียงเหรอนะ
นี่ครับทำอะไรกันครับ
ไอ้แก้มมันเมากาว
พวกคุณทำอะไรกันครับ
โอ้ยแก้มมันเทน้ำยาใส่กระจกให้หน่อย
แก้มทำอะไร
จะทำน้ำยาออกจากหัว
ทำน้ำยาเช็ดกระจกหกใส่หัวมัน
นั่งเกะกะ
โอ้ยตายเนาะบ้านมีก็ไม่ไปอาบน้ำ
ระวังหน้าเรากระแทก
ดูครับบ้านมีให้อาบน้ำไม่อาบครับปิดประตูไว้แอร์ออก
ถ้าสมมติครูปิดไว้มันก็แบบอึดอัดสิคะ ครูอยู่ไหนวะ โอ๊ยเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ
ปากดี
เปิดน้ำเมื่อกี้ครูเอารองเท้าตีเหรอ เฮ้ยมองไม่เห็นชัด
อุ้ยโอ้ โอ้โห เพิ่งซักรองเท้ามาใหม่ เปียกหมดจดเลย
เร็วๆนะโอ้ย
<laughs>
ยัง
เปียกยันได้
เปียกมันเปียก เรานั่งดีครับ จะปิดน้ำทำไม ก็ปาดน้ำไม่ถูก
เอ้ยมันจะดกตูดขึ้นทำไม
ก็ลงมาดิ
มีใครเขาสระผมที่โรงเรียนกันบ้างวะเนี่ย โอ้ย ทำไมสระอ่ะแค่น้ำยาเช็ดกระจกโดนเอง
มันไม่โอเคค่ะ
ไม่โอเค
หัวหนู
มีแต่คนบอกว่าเดี๋ยวผม
อุ้ยก็มาโดนถุงเท้า อะไรอ่ะ
ลาดตัวมาเลยแก้มลาดตัวมาเลย
อย่าถ้าหนูโดนเมื่อไหร่นะ
ทำไม
หนูจะใส่เข้าไปในห้อง
ทำไม
หนูจะเอาน้ำใส่เข้าไปในห้องหนังสือ
นี่ครับดูหน้าน้องๆสะใจกันมากเลยครับ
เปียกหมดจดเลย อุ้ยเสื้อเปียก คุณมีความรู้สึกยังไงคะที่ <laughs> มีความรู้สึกยังไงคะที่ได้สระผมที่โรงเรียนค่ะ
ก็จะเอาให้โดนถุงเท้าเองให้ได้กันเกด น้ำใหม่นะแก้ม
เอ้ย
มันโดนถุงเท้าเขาเองดูหน้าเขาดิ มันเป็นอยู่แล้ว แก้พรุ่งนี้เขาไปทัศนศึกษาเดี๋ยวมันก็ พี่แก้มหมูไม่สงสารแก้มเกาหัวเหมือนในไป พอเราถุงเท้าไปถอดเลย
จะมีผ้าเช็ดหัวไหมเนี่ยนู่นเอาผ้าตรงนั้นเลยเช็ดเนี่ย
ยังหัวเหมือนเดิม ยังน้อยก็ไม่ร่วงอ่ะ
ว่าไง
เอาเกลียดเอง
อย่างนี้คือหน้าตา
น้ำเข้าจมูก พาเขาไปหาไอ้แพมเลย
ไปทำไม
จะกลับบ้าน
ไม่ใช่ต่อแล้วล่ะ
ไม่เขาจะกลับบ้านเลยอ่ะเจ๊เก๋อะ
โอ้เออมดกัดเออโอ้ย แก้มนี่เป็นแม่ชีนะ เฮ้ย ผมหล่นเมื่อกี้แม่งเลย
จริงเหรอ
แก้ม เฮ้ยแก้ม ผมแม่งจริงๆ
แก้มสุดยอดเลย
เขาบอกว่าถ้าโดนน้ำยาเนี้ยหัวมันจะแหว่งกลายเป็นหัวแม่ชีเลยนะแก้ม
แล้วประเด็นคือตอนนี้เราทิ้งทุกอย่างออกไป
อ๋อเก็บ
ไม่มีเราไม่ได้เอามา
อุ้ย มาโดยสภาพอย่างนี้แหละ
ให้ปลอม เดี๋ยวมาไปชำระแค้นก่อน
รู้สึกเป็นยังไงบ้างกับหัว แสบหัวคันหัว
เกลียดไอ้คนแรกเลยแก้ม สาวผมอะไรให้เราก็ไม่รู้
ครูหมูบอกให้แกล้ง
เหรอ
เออ
เฮ้ยอะไรหัวเราะอะไรกัน เฮ้ยวันนี้ไม่อยากสู้ วันนี้พี่แก้มบุ๋มหัวโขกเลย
เขาไม่ได้แกล้ง
ไม่ได้แกล้งแล้วทำไมเราต้องมาแกล้งให้ผมร่วง เยอะจัง
ก็บอกแล้วว่ามันแรงผมมันร่วงกำลังจะกลายเป็นแม่ชี
แก้มหัวแล้วแหว่งเหรอ แก้มแกอย่าหันหน้าไป ผมของผู้ชายมือของกูที่พันอ่ะเนี่ยตรงนี้ก็หายไปเยอะอันนี้นะคะแก้มบุ๋มโมโหแล้วนะคะ กลัวว่าตัวเองจะเป็นแม่ชีนะฮะ
แก้มบุ๋ม ถ้าผมร่วงขึ้นมา
แก้มเคยเห็นไหมคน จีนนี่เขาผมอย่างเงี้ยคนผมอย่างเงี้ยผมอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเขา พี่แก้มไม่มีอย่างพี่บอกพี่กล้องเลยมัน
จบคลิป เร็ว ก็แล้วแต่
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงเท่านี้ละค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
และอย่าลืม
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่อะไรนะพลาดความ จะได้ชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะ
ฝากช่องด้วยแก้ฝากช่องด้วย
ฝากช่องด้วยแก้มฝากช่องด้วย Baby ที่บายปฐมอินดี้ค่ะ
เอ้าท่านคุณชอบอย่าลืมไปกดติดตามเบบี้เคบายไปทางนี้นะคะ เรากินกล้องครู บายบาย